เช้านี้อากาศดีดีร้อยวันพันปีเปปเปอร์มินจะตื่นเช้าสักทีเพิ่งจะรู้หน้าบ้านเราอากาศดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยซีดชื่นใจ ฮะตัวอะไรอะหมาบ้านใครหลุดมาเนี่ยอ้อย อุ๊ยขอโทษขอโทษเจ้าหมาน้อยชนเปปเปอร์มินต์หน้าทิ่มเลยอ้อยอ้อยอ้อยหมาน้อยหมาน้อยเป็นยังไงบ้างขอเปปเปอร์มินต์ดูหน่อยชนซะแรงเลยเนี่ยอ้อยอ้อยอ้อยเอ้านี่มันกระต่ายนี่นาโอ้โหหัวโนเลยขอโทษนะเปปเปอร์มินต์ไม่ได้ตั้งใจรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเปปเปอร์มินต์จะทำแผลให้กล่องทำแผลกล่องทำแผล มาแล้วจ้าหมาน้อยเอ้ยกระต่ายน้อยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวคุณหมอเปปเปอร์มินต์จะทำแผลให้เองขอฟังอาการก่อนนะ ปกติแค่หัวโนเปปเปอร์มินต์คิดว่าแค่ติดพลาสเตอร์ก็น่าจะหายแล้วล่ะกระต่ายสุดสวยต้องติดพลาสเตอร์สีชมพูแบบนี้เพียงเพียงเพียงเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วล่ะกระต่ายน้อยฟิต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 ขอบคุณนะขอบคุณนะ ฮะพี่เป็นใครอะตัวเบ้อเร่อเลยอยู่นี่เองนะเจ้ากระตุยแสนซนฉันคือนางฟ้าบันนี่จ้าเจ้ากระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายของฉันเองชื่อกระตุยฮะนางฟ้าบันนี่มีกระต่ายชื่อกระตุยใช่เจ้ากระตุยเนี่ยซนมากชอบหนีออกจากบ้านมาเที่ยวเล่นนี่ฉันตามหามาตั้ง2 วันแล้วนะเนี่ยอุ๊ยแล้วเป็นอะไรอะทำไมหัวปูดแล้วมีแผลด้วยนี่หนูผมเขียวรังแกกระตุยของฉันเหรอมาไม่ใช่ไม่ใช่ตุยของพี่อะวิ่งวิ่งมาชนขาหนูนี่หนูทำแผลให้ติดพลาสเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็หายแล้วค่ะอ้าวเหรอขอโทษด้วยนะที่พี่เข้าใจผิดอ่ะเป็นการไถ่โทษแล้วก็เป็นรางวัลที่เป็นคนดีช่วยดูแลเจ้ากระตุยของพี่พี่มอบนี่ให้จ้ะรับไปเลยฮะ Pop it เหรอโถเอ้ยแค่ Pop it เปปเปอร์มินก็มีเต็มบ้านละค่ะมันไม่ใช่แค่ Pop it นะ Pop it อันเนี้ยเป็น Pop it วิเศษแค่กดปุ่มแล้วอยากได้อะไรก็จะได้ตามนั้นเลยว้าวสุดยอดแล้วทำไมมันเป็นวงๆโค้งๆแบบนี้ล่ะคะมันเป็นสร้อยคอด้วยใส่ไว้ที่คอเป็นเครื่องประดับไงเวลาอยากได้อะไรก็กดกดแค่นั้นเองว้าวสุดยอดงั้นหนูใส่เลยนะคะอุ๊ยใส่ไม่ลงอะค่ะหัวหนูโตเกินเอ้างั้นหนูก็ใส่เป็นมงกุฎ Pop it ไปละกันจริงด้วยจริงด้วยขอบคุณมากนะนางฟ้าบันนี่เดี๋ยวเปปเปอร์มินต์จะเอาไปเล่นให้สนุกไปเลยแล้วอย่าเอาไปทำอะไรไม่ดีนะใช้ของนางฟ้าก็ต้องเป็นเด็กดีเดี๋ยวบันนี่ขอพากระตุยกลับบ้านก่อนนะในที่สุดเราก็ได้กินไอติมรถเข็นร้านนี้สักทีใช่ใช่ดีใจเนาะเวลาผ่านหน้าบ้านไม่รู้จะรีบไปไหนไม่เคยซื้อทันเลยนานๆทีถึงจะโชคดีที่ซื้อทันเนี่ยจริงด้วยร้านนี้อร่อยอร่อยน่ากินสุดๆพูดแล้วน้ำลายจะไหลกินกันเลยดีกว่าพวกเราเด็กๆทำอะไรกันน่ะอุ๊ยไอติมใช่ ค่ะพี่เปปเปอร์มินต์ไอติมร้านไผ่เงินเลยนะที่ซื้อกินยากๆอะค่ะรถวิ่งมาก็รีบวิ่งไปวิ่งปืดวิ่งปืดวันนี้พวกเรา3คนซื้อสำเร็จล่ะฮะไอติมไผ่เงินโหของโปรดพี่เลยมีเผื่อพี่ปะเนี่ยอุ๊ยไม่มีหรอกค่ะพี่เปปเปอร์มินต์พวกเราตื่นเต้นดีใจที่ได้ซื้อรีบซื้อกันคนละอันแล้วเขาก็รีบไปเลยค่ะเอ้าแล้วพี่จะกินอะไรอะพี่ชอบสุดๆไปเลยอะพี่กินกับพวกเราได้ปะไม่ได้ไม่ได้นะคะพี่เปปเปอร์มินต์ไอติมถ้วยนิดเดียวเองและไอติมอ่ะเป็นของกินของเด็กผู้ใหญ่อย่ากินเลยค่ะหาใจร้ายทำไมผู้ใหญ่จะกินไอติมไม่ได้แค่นี้ก็ต้องมาขี้งกกับพี่ด้วยเหรอไม่ใช่ขี้งกค่ะแต่มันมีน้อยอะหาซื้อก็ยากอะพี่เปปเปอร์มินต์อะไปกินขนมของพี่ชูการ์บาวเถอะนะว่าแต่พี่เปปเปอร์มินต์เอาอะไรใส่หัวไว้อะคะอ๋ออันเนี้ยเหรอ จะให้แก๊งตัวแสบสามแฝดรู้ไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวจะมาแอบเอาของเราไปเล่นมงกุฎใหม่ของพี่แค่นั้นแหละทำไมเหรอมงกุฎเป็น Pop it ฮ่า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 ตลกจังเลยพี่เปปเปอร์มินต์เล่นอย่างกับเด็กๆมาว่าของพี่ตลกไอติมก็ไม่ซื้อเผื่อพี่พี่ขอกินก็ไม่ให้กินเฮ้อเจ้าพวกนี้ต้องโดนซะแล้ว Pop it ขอให้เด็กๆกินไอติมไม่ได้นี่พวกเรามัวแต่เล่นกับพี่เปปเปอร์มินต์กินไอติมกันดีกว่าเดี๋ยวไอติมละลายอ่ะอ่ะอ่ะอุ๊ยทำไมมินโซอ้าปากไม่ได้อะอ่ะอ่ะอ่ะจริงด้วยมินซึมก็อ้าปากไม่ได้อ้าปากพูดได้แต่กินไม่ได้ทำไมอะอะไรเนี่ยสองคนนี้เล่นตลกกันหรือเปล่าถ้าไม่กินเดี๋ยวมินเซกินคนเดียวนะจะบอกให้อ่ะอ่ะอ่ะ มินเซก็อ้าปากไม่ได้ได้แต่อ่ะอ่ะแต่อ้ำไม่ได้อะว้าว Pop it นี่สุดยอดไปเลยได้ผลกว่าที่เราคิดอีกแฮะเอ้าเป็นไรกันนะเด็กๆไอติมอร่อยไม่ใช่หรอละลายใหญ่แล้วดูสิเฮ้อเป็นไรไม่รู้ค่ะพี่เปปเปอร์มินต์อ้าปากกินไอติมไม่ได้อะอ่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 ะเนี่ยกินไม่ได้เลยอุ๊ยตายแล้วพี่ว่าพวกเราอะวิ่งออกไปซื้อไอติมตากแดดกันมากเกินไปหรือเปล่าท่าทางจะไม่สบายนะเนี่ยไปขอยาพี่ชุกบาวกินไปส่วนไอติมพวกเนี้ยดูสิละลายหมดแล้วเสียดายเสียดายกว่าจะซื้อแต่ทีก็ลำบากมาพี่ช่วยกินให้เองละกันนะหาแต่มินซุนอยากกินไอติมอ่ะอยากกินก็กินสิพี่ไม่ได้ห้ามนี่นา กินไม่ได้ นั่นไงพี่ว่ารีบไปให้พี่ชุกกบาวหายาให้กินนะไปส่วนไอติมไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่ดูแลให้เองแง่แง่ กินอะไรไม่ได้แล้วแง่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  พี่ชุกกระบาวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแง่แง่เสียดายไอติมแง่แง่แง่ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าสามแสบใจร้ายกับพี่ดีนักเดี๋ยวพี่จะจัดการไอติมให้นะจ๊ะ ฮ่าอิ่มสบายท้องขึ้นไปนอนเล่นเกมในห้องนอนดีกว่า ลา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 ชีวิตช่างมีความสุขมี Pop it วิเศษอันนี้อยา ได้อะไรก็จะได้ โอ้โห perfect สุดๆไปเลย หาเกมใหม่ๆเล่นดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะใช้ Pop it วิเศษ ซื้อ item ให้แน่นๆเลย เกมอะไรดีนะเกมอะไรดีนะ เปปเปอร์มินเปปเปอร์มินอ้าวชูกระบาว ขึ้นมาขัดจังหวะความสุขอะไรของเปปเปอร์มินเนี่ย ชูกระบาวจะมาเล่าให้ฟังสามแฝดเป็นอะไรก็ไม่รู้ร้องไห้ไปหาชูกระบาวบอกว่ากินอะไรไม่ได้ แต่พอไปถึงในครัวนะ ก็เห็นกินน้ำกินขนมปังได้ปกติอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย แล้วก็ร้องไห้หนักมาก บอกว่าป่าเนี้ยเปปเปอร์มินแย่งกินไอติมไปหมดแล้ว อ๋อใช่ถูกต้องแล้ว ก็สามแฝดอยู่ดีๆ ไม่รู้เป็นอะไร ก็กินไอติมไม่ได้อ้าปากไม่ได้ซะงั้นน่ะจริงเหรอทำไมแปลกงี้เนี่ย ฮะเปปเปอร์มินต์อะไรอีกอะนี่อะไรเนี่ย เสื้อผ้ากระจัดกระจายรองเท้าก็มาอยู่ในห้องนอน โอ้แม่เจ้า ชุกกระบ่าวจะเริ่มบ่นอีกแล้วสิ Pop it วิเศษ ช่วยเร่งความเร็วชุกกระบ่าวให้หน่อยนะ นี่ ฮ่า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 ตลกจังเลยตลกจังเลยเฮ้ตลกอะไรเปปเปอร์มินต์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่ตลกคือเปปเปอร์มินต์จะร้องไห้อะแต่ดันหัวเราะออกมาจะร้องไห้ว่าขอโทษนะชูกระบาวต่อไปนี้เปปเปอร์มินต์จะไม่ทำแล้วชูกระบาวจะทำโทษแล้วเปปเปอร์มินต์ต้องกวาดถูห้องนอนให้สะอาดนะวันนี้เดี๋ยวชูกระบาวจะมาตรวจ หาทำไงดีอะสงสัยต้องพึ่งชูกระบาวอีกแล้ว Pop it วิเศษขอให้ชูกระบาวมาทำความสะอาดห้องนอนให้เปปเปอร์มินต์นี่แน่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ชูกระบาวมาทำความสะอาดห้องให้แล้วก่อนอื่นเราต้องกวาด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 ให้ทั่ว กวาดให้ทั่ว กวาดเสร็จแล้วก็ถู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 สะอาดเอี่ยมใสกิ๊กแล้วจ้า ว้าวห้องสะอาดหอมเลยขอบคุณมากนะชูกระบาวสะอาดแล้วชูกระบาวก็ตรวจเลยสิจะตรวจห้องนอนเปปเปอร์มินต์ไม่ใช่หรออุ๊ยจริงด้วยทำไมชูกระบาวต้องมาทำความสะอาดให้เนี่ยฮ่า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 โอ๊ยทำไมปวดหัวจังเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรู้สึกว่า Pop it จะรัดหัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดหัว หาใครอะอยู่ดีๆก็โผล่มาสวยจังเลยเกิดอะไรขึ้นกับของวิเศษของบันนี่หรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆบ้านของบันนี่ก็เหมือนแผ่นดินไหวโอ๊ยปวดหัวปวดหัวบันนี่ Pop it วิเศษของเธอรัดหัวฉันใหญ่เลยเนี่ยหาบันนี่ Pop it วิเศษเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยเล่าให้ชูกระบาวฟังหน่อยได้ไหมว่านี่มันเรื่องอะไรคือเมื่อเช้าเปปเปอร์มินนะเขาทำความดีเขาช่วยกระตุยของบันนี่บันนี่ก็เลยตอบแทนโดยการให้ Pop it วิเศษเสกอะไรก็ได้แต่ว่าของวิเศษของบันนี่มันมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าคนที่ได้ไปเอาไปใช้เกเรไม่เป็นเด็กดีบ้านของบันนี่บนสวรรค์ก็จะแผ่นดินไหวบันนี่ก็เลยรีบมาดูเนี่ยค่ะนึกอ อกแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยคุณบันนี่ ที่อยู่ดีๆ เด็กๆที่บ้านก็อ้าปากกินไอติมไม่ได้ แล้วเปปเปอร์มินต์ก็ไปกินไอติมของเด็กๆหมด แล้วอยู่ดีๆชูกระบาวก็มาทำความสะอาดให้เปปเปอร์มินต์ทั้งๆจริง ๆ มันต้องเป็นหน้าที่เปปเปอร์มินต์นี่มันเพราะ Pop it วิเศษทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยหาเปปเปอร์มินต์บอกว่าให้ใช้ในทางที่ดีไง ห้ามไปใช้ในทางที่ไม่ดีไงอ๋ออ๋อขอโทษนะบันนี่ใช้แล้วเพลินนะขอโทษนะชูกระบาวเปปเปอร์มินต์สนุกไปหน่อยอะ แล้วบันนี่จะเอา Pop it วิเศษคืนไปเลยหรือเปล่า ไม่ให้ชูกระบาวแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ อะไรที่ให้ไปแล้วบันนี่เอาคืนไม่ได้หรอก แต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็น Pop it ธรรมดา ถ้าเปปเปอร์มินต์เป็นคนดีเมื่อไหร่ Pop it ก็จะกลายเป็น Pop it วิเศษอีกทีเปปเปอร์มินต์จะพยายามเป็นคนดี Pop it ของเปปเปอร์มินต์จะได้กลายเป็น Pop it วิเศษอีก ขั้นแรกของการจะเป็นคนดีนะเปปเปอร์มินต์จงไปล้างจานในครัวซะ เพื่อเป็นการไถ่โทษความผิดทั้งหมดที่ทำในวันนี้ ส่วนนางฟ้าบันนี่คนสวยชูกระบาวมีขนมอร่อยๆเต็มครัวเลยค่ะ ไปทานขนมเล่นกับชูกระบาวกันนะคะ ว้าวขนมอร่อยๆของโปรดบันนี่เลย ไปค่ะไปค่ะบันนี่ขอกินด้วยคน ทางนี้ค่ะทางนี้ตามมาเลยตามมาเลย ส่วนเปปเปอร์มินต์ไปล้างจานดีกว่าเผื่อ Pop it จะกลับมาวิเศษเร็วๆล้างจานล้างจาน
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ